ใจร้าวเอาใจร้าวมา
ใจร้าวกับ DoubleK อยู่คนละฝั่งกันครับแค่นี้แหละครับผมเจอกันครับ
อ้าวอย่างนี้เราก็เป็นดิ
คือมันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นครับทุกคน คือผมเป็น seer เว้ยผมสแกนใจร้าวกับเค wave แรกสองคนเนี้ยอยู่คนละฝั่งกันแล้วตะเกีย wave ตะเกียไอ้สองคนเนี้ยมันกลับมาอยู่ฝั่งเดียวกันได้ยังไงก็ไม่รู้
อย่างนี้มีพิรุธ
เคเป็นฆาตกรพี่
ไอ้แม่มดลงไปเลย เฮ้ยบัญชี อ่านว่าอะไรวะ ความสามารถของผมในตัวนี้ก็คือสามารถกดปิด skill ของ คนอื่นได้
อยากได้ใครปะ
อะไรอยากได้ใครวะเราทำอะไรได้
อยากได้ใครเป็นพวกเราอีกปะ
ใจร้าวเอาใจร้าวมา
สาวที่มาเป็นพวกเราได้อีกคนหนึ่ง
เออใจร้าวใจร้าวใจร้าว
เอาปะ
เราสาบใจร้าวนะส่วนที่จะปิดความสามารถมันให้มันเป็นฆาตกรแต่มันฆ่าไม่ได้
ทำไมกูรู้สึกว่าตานี้ทุกคนมันอยากจะนัวกูว่ากูกลัวมากเลย
ไหม
ว่า
ใจ
เดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยวก่อนนะคือไม่พี่ฟังผมคือผมไม่ได้ตั้งใจเว้ยผมจะกดเดินแล้วผมกดเมาส์คลิกแล้วมันคลิกไปโดนไงเอ้า
โธ่ผมยังไม่ได้เล่นโอ้โห ว้าวแฟนคอกูทำไม
ไปโดนเองอะ ไม่นะไอ้จีขอโทษ
เธอกดผิดไปโดนแขวนคอจีติงตายฟรี ก็ตายไปด้วยพี่ขวดเรียบร้อย ตายแบบไม่เกรงใจใคร
เฮ้ยทุกคนหยุดก่อนผมมีเรื่องจะบอกก่อนที่ผมจะตาย ผมเป็น seer ครับใจร้าวกับ DoubleK อยู่คนละฝั่งกันครับแค่นี้แหละครับผมเจอกันครับ
อ้าวอย่างนี้เราก็เป็นดิ ใจร้าวเอาใจร้าวมา
อะไรคืออะไรกูงงหมดเลยเอาละ
ไอ้ไม้
อย่างนี้ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
คือมึงช่วยมึงใช้ผู้ชายให้กูหรือใครใช้ให้กูเนี่ย
เออนั่นแหละกูเอง
ผมเจอศพนะครับผมของท่านอุกะอุกะนะครับผมที่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่
ท่านอุกะอุกะน่าจะสะดุดหินครับสะดุดหินตายโง่เองครับ
ไอ้ควาย
จะบอกว่าถ้ามันมีเขาทิพย์อย่างเงี้ยแปลว่าเกมเนี้ยจะมีฆาตกร4คนนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
มันสืบทอดได้คนนึงไง
แล้วคนที่โดนสืบทอดจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือฆ่าได้ก็เป็นฆาตกร
โลเดิมแล้วก็มีใช่
ไม่ตอนนี้เราทำได้อย่างเดียวเว้ยคือเราไม่รู้เว้ยว่าใครเป็นหัว คือถ้าเกิดว่าเราโหวตผิดอ่ะ ไอคนที่เป็นหัวมันก็ใส่ลูกน้องต่อได้อยู่ดีเว้ยเพราะว่า คนที่โดน
อ๋อ
พี่ครับ quest สะพานทำยังไงครับ
แน่
ใส่เตียงครับใส่เตียง เดี๋ยวก่อนที่จะโหวตเดี๋ยวผมให้ข้อมูลก่อนคือมันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นครับทุกคน คือผมเป็น seer เว้ยผมสแกนใจร้าวกับเค wave แรกสองคนเนี้ยอยู่คนละฝั่งกันแล้วตะเกีย wave ตะเกียไอ้สองคนเนี้ยมันกลับมาอยู่ฝั่งเดียวกันได้ยังไงก็ไม่รู้
อย่างนี้ มีพิรุษนะ
มันก็เลยสันนิษฐานได้ว่าตอนเนี้ย มันมอบตะขาบใส่กันเรียบร้อยแล้วสองคนแต่ประเด็นก็คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นหวงใครเป็นหางถ้าเกิดว่าเราโหวตผิดเนี่ย
แต่ในความคิดผมเนี่ย มันจะเชื่อพี่อะไรได้ยังไงพี่ผมก็พูดได้ป่ะ
กูว่าพวกคนดีอ่ะแม่งโดนหลอกอ่ะจริง
ๆมันเข้าขากันแปลกๆอ่ะปกติมันตีกันเฮ้ยอย่าลืมโหวตอ่ะ
ยังไงทุกคนก็ต้องมองว่าผมกับใจร้าวเป็นฆาตกรถูกไหม แต่ว่าไม่ใช่ไง
เคเป็นฆาตกรพี่
ไอ้แม่มดลงไปเลย
เอ้า พี่ผมไม่ได้เป็นฆาตกรผม เอางี้ดีกว่า ถ้าผมรอด อันนี้ไปได้ผมจะบอกหมดว่าเมื่อกี้ใครเป็นกับผมบ้างโอเคไหมครับ
ไม่ให้โอกาสครับ
ไม่ได้ไม่สารภาพแล้ว
ปล่อยผมบอกหมดทุกคน
ผมเป็นนายก
สารปาวุฒินยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้ฆาตกร ไอ้แค่
ทีนี้เราก็หมดคนชั่วสักทีนะ
คือพอดีรอบเนี้ยมันยากตรงไหนรู้ไหมมันยากตรงที่ว่าเราไม่รู้เว้ยว่าใจร้าวเนี่ยเป็นฆาตกรที่โดนโหวตออกไปแล้วหรือว่าฆาตกรเก่ายังอยู่
ใจร้าวเป็นฆาตกรจริง
งั้นแสดงว่าถ้าใจร้าวเป็นจริงแสดงว่ารอบแรกอะเคกับใจร้าวไปคนละฝั่งกันงั้นเคก็เป็นคนดีแน่นอนละ
ใช่ตอนนี้ผมเป็นคนดี
อีตอแหล
ตอนนี้เคเป็นคนร้ายแล้วไง
คนร้ายอะไรคนดี อ้าวนี่มันคนให้อำนาจเนี่ยใช่ปะ
เรารู้นะเรารู้นะ
อ๋อรู้อะไรเหรอ รู้เยอะรู้เยอะ
Nice.
อ้าวนายก
ทำไมสั่นกระดิ่งครับ
แล้วดาเลนตายได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้ดาเลนยังอยู่ในกลุ่มฝูงคนคุยไอ้นี่อยู่เลยไหมอ่ะ
ไอเคมึงฆ่าดาเลนเหรอ
กูไปฆ่าบ้าเลยกูก็อยู่กับพวกมึง
ไม่ก็ดูคนคบอ่ะคนที่ฆ่าเหลือคนเดียวเลยเว้ยก็คือน้องเทียนเว้ยเพราะว่าน้องเทียนไม่ได้อยู่กับพวกเรา
ไม่อยู่ได้ยังไงอยู่
เปียปอมเนี่ย
คือ
งั้นเอางี้เราเอาคนที่ผมมั่นใจชัวร์ๆก่อนออกหนึ่งคนดีกว่าไป
เอาออกก่อนดีกว่า
อาตมาเนี่ยพูดความจริงทุกอย่างกำลังจะสืบเลยตะเกียกำลังใช้หัวสมองปิ๊งๆคิดเลยทุกคนฟังนะตอนนี้ไม่ว่าใจร้าวหรือ DoubleK จะเป็นคนดีหรือไม่แต่อย่างน้อยเนี่ยเราเนี่ยจัดการได้แล้วหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยเราต้องเอาออกก่อนเพื่อความปลอดภัยน้องเทียนครับผมเชื่อผมให้โอกาสผม
ไปเลยไปเลย
จะ
ไปเลย
บ๊ายบายเจอกัน
ไปเลย
เจอกันโลกหน้าบ๊ายบาย
ไปสืบใหม่ที่โลกหน้านะ โคตรจะมั่วเลย
เป็นโจ๊กเกอร์ป่ะเนี่ย
อะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
กูเป็นคนดี มึงเป็นคนไม่ดีใช่ไหมเค
กูคนดีดีกว่ามึงอีก
แรม แรม แรม
เฮ้ย
พูดเยอะพูดเยอะ กำลังจะรู้ตัวเหรอ ไม่ให้รู้ครับ
ผมมากว่าในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นฆาตกรแล้วไอ้เคเดี๋ยวไม่โดนนะแต่ที่ฆ่าผม
ไอ้คนบอกมันโลเลอ่ะไอ้คนบอกมัน
ซิมไร้กาดนะซิมไร้กาดนะ
ผมรู้อยู่แล้วผมกะจะเอาคนอื่นด้วยไง
เขาฆ่าคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ยถ้าคุณลงเครดิตอ่ะคุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณลงเครดิต
คือผมไม่รู้ไงว่าเวลาบัญชีมันมอบความสามารถไปแล้วอ่ะ ไอหลังจากที่เราฆ่าหัวได้อ่ะไม้จะกลับไอคนดีมันจะกลับคืนร่าง
จริงๆแล้วทุกอย่างมัน
ไม่กลับเป็นเรา
เลยเว้ยทุกอย่างผิดหมดเลยเว้ย จริงๆแล้วเทียนเป็นคนมอบอำนาจด้วย
บัญชีมอบไม่ได้
แล้วกูเป็นคนบอกให้เทียนมอบอำนาจให้ใจร้าวเว้ยอีกทีหนึ่ง แผนซ้อนแผนเว้ย
อ๋อนี่น่าล่ะผมถึงเห็นเคกับใจร้าวอยู่คนละฝั่งกันตอนแรก
ถึงเห็น
แล้วอยู่ดีๆมันอยู่ฝั่งเดียวกันเฉยเลย
จริงๆแล้วเทียนเป็นคนมอบแต่เราเป็นคนบอกเทียนอีกที แผนซ้อนแผน
แล้วผมก็
สรุปใจร้าวเป็นคนดีที่โดนใจร้าวเป็นคนดีที่โดนแกล้งนะ
ใจร้าวเป็นแค่หมากแค่หมากที่ดีใจเหมือนได้อำนาจแต่สุดท้ายไม่โดนหลอก
อุ้ย ไม้ดูเคพูดเด็ดเป็นแค่หมากด้วย
เจ็บใจบอกเลย
เจ็บเพื่อน
โอ้ยแล้ว
กูกำหมัดแล้ว
ยอมไม่ได้ว่ะเฮ้ยยอมไม่ได้แล้ว
ใครให้ผมยอมเป็นหมากตาหน้านะแต่ผมไปฆ่าเคให้โอเคไหม
Fearless.